หมูสดไก่สดอนามัย ซี พี ยกระดับความใส่ใจอีกขั้นด้วยโปรไบโอติก
สวัสดีค่ะ พบกับแพรและรายการ Food Diary by CP แน่นอนว่าเจอหน้าแพรเนี่ย แพรมีเรื่องราวของความอร่อย จากร้านอาหารที่ใช้วัตถุดิบของทาง ซี พี มาฝากอีกเช่นเคยค่ะ และตอนนี้เนี่ยแพรอยู่ที่ตลาดรวมทรัพย์อโศกมนตรีค่ะ อื้อหือ อืมได้กลิ่นหอมทะลุแมสเลยค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราตามไปดีกว่าว่ากลิ่นหอมเนี้ยมาจากร้านไหนค่ะ เจอแล้วค่ะ ร้านนี้เลยที่เราตามกลิ่นมาค่ะ กับ King Cake Kai นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้น ละมุนลิ้นทุกรสค่ะ
สวัสดีค่ะ ยงยีจากร้าน King Cake Kai นะคะ ก็ King Cake Kai จะเป็นร้านเค้กไข่ที่ผลิตเค้กไข่สดๆ ใหม่ๆนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้ทานแล้วก็ลิ้มรสความอร่อยกันนะคะ เปิดร้านเค้กไข่เพราะว่าเริ่มจากที่ตอนแรกเราทำเป็นโฮมเมดที่บ้านนะคะ แล้วตัวเค้กไข่เนี่ยเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุด จนกำลังการผลิตเนี่ยผลิตไม่ทัน ก็เลยมองธุรกิจใหม่ขึ้นมา เปิดขึ้นมาเป็นต้องการสร้างฐานการผลิตที่ใหญ่ขึ้น เพิ่มจำนวนคนในการทำนะคะ แต่ว่าคุณภาพแล้วก็ในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยยังคงสดใหม่แล้วก็เน้นคุณภาพเหมือนทำทานเองที่บ้านเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ในส่วนของวัตถุดิบนะคะ เราใช้ไข่ไก่คุณภาพเนี่ยจาก ซี พี ไข่ไก่เนี่ยแน่นอนเค้กไข่ไข่ต้องเป็นวัตถุดิบหลักนะคะ ไข่ไก่ต้องมีความสดใหม่นะคะ ไข่ไก่สดของ ซี พี นะคะ เขาจะคัดคุณภาพมาแล้ว แล้วทำให้เราเนี่ยได้เค้กไข่ที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นไปอีกคือ จะมีความเนียนนุ่มเด้งฟูนะคะ แล้วก็หอมละมุนลิ้น จุดเด่นของเราก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเนื้อเค้กเนี่ยจะนุ่มฉ่ำละมุน แล้วก็การันตีเลยว่าไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีการพัฒนาสูตรตัวยงยีเองก็คือจะมีการคิดสูตรมาจนกว่าจะลงตัวเนี่ยนานมาก King Cake Kai นะคะจะมีทั้งหมด ห้า รสชาตินะคะ ก็จะมีเป็น original หรือรสดั้งเดิมของเรานะคะ แล้วก็ชีส แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็ชาไทยนะคะ มัทฉะถั่วแดง ซึ่งตัวมัทฉะของเราเนี่ยจะเป็นมัทฉะนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เค้กไข่ของเราสามารถอยู่นอกตู้เย็นได้ หนึ่ง วันนะคะ แล้วก็ในส่วนของแช่ตู้เย็นเนี่ยจะอยู่ได้ สี่ถึงห้า วัน แนะนำเป็นกล่องปิดสนิทนะคะ เพราะว่าถ้าเค้กไข่โดนลมเนี่ยเนื้อเค้กอาจจะแห้งได้นะคะ ในส่วนของการทานทานได้ทั้งสองแบบ จะทานแบบเย็น ออกจากตู้เย็นแล้วทานเลย หรือว่าจะเวฟสักประมาณ สิบถึงสิบห้า วิก็ได้ค่ะ ก็ในส่วนของสาขาตอนนี้นะคะ จะมีทั้งหมด เจ็ด สาขานะคะ การสั่งนะคะก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า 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 เก้า แปด ห้า แปด ได้เลยค่ะ หรือจะ add ไลน์ร้านจะเป็น at sign นะคะ มี at นำหน้าตามด้วยชื่อร้าน King Cake Kai สั่งมาทาง Robinhood ก็ได้ค่ะ เป็น Delivery รอรับเค้กไข่นุ่มๆที่บ้านได้เลย King Cake Kai ของเรานะคะ นุ่มทุกคำ ฉ่ำทุกชิ้น ละมุนลิ้นทุกรสนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองกัน รับรองว่าไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบพิเศษที่มีความนุ่มฉ่ำแล้วก็ละมุนแน่นอนค่ะ
ว้าว ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ นี่ เราได้เค้กไข่หอมๆ นุ่มๆ กลับไปกินที่บ้านแล้วค่ะ แล้วสำหรับใครเนี่ยที่เลือกไม่ได้ว่าจะกินรสไหนใช่ไหมเขามีเป็นเซตด้วยค่ะ เป็น mix three in one box ค่ะ มีเซต A แล้วก็เซต B และนอกจากนั้นนะคะ เขายังรับประกันความนุ่มฟูด้วยไข่ไก่สดปลอดสารจากทาง ซี พี ด้วยค่ะ รับรองว่าสดสะอาดปลอดภัยมั่นใจได้ค่ะ หรือว่าใครจะเลือกเป็นเซต B ก็ได้นะ ก็จะมี original มีมัทฉะถั่วแดง แล้วก็มีชาไทยค่ะ นี่เลยอื้อหือ หอมมาก ๆ คุณผู้ชม ถ้าใครเนี่ยอยากจะกินเค้กไข่อร่อยๆ แบบแพรนะคะ ก็สามารถมาได้เลยที่หน้าร้าน King Cake Kai ค่ะ หรือว่าจะอิ่มอร่อยที่บ้านก็ได้ สั่ง Delivery ตรงจากทางร้าน หรือว่าใช้แอปพลิเคชัน Robinhood ก็ได้ค่ะ หรือสำหรับใครที่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์ของ King Cake Kai นะคะ ก็สามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรงเลยค่ะ นี่เลย
กุ้ง ซี พี Pacific หวาน เนื้อแน่น แค่ลวกก็อร่อย ลองเลย
ช่วงนี้หลายคนอยู่บ้านอาจจะนึกเมนูที่อยากกินไม่ออกค่ะ แพรมาเอาใจสำหรับคนที่กำลังอยากกินข้าวแกงกะหรี่ค่ะ กับร้านนี้ฮิโนยะเคอรี่ข้าวแกงกะหรี่สัญชาติญี่ปุ่นที่มีดีกรีระดับแชมป์เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออรุณีกลิ่นสุดนะคะ ตำแหน่ง Operation Director ดูแลแบรนด์ฮิโนยะเคอรี่ในประเทศไทยนะคะ แบรนด์ฮิโนยะเคอรี่นะคะ เป็นร้านข้าวแกงกะหรี่ดีกรีระดับแชมป์นะคะ เป็นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะจากกรุงโตเกียว แบรนด์นี้เนี่ยต้นกำเนิดคือเปิดมาแล้วประมาณ สิบ ปีนะคะ แล้วก็คอนเซปต์คือแกงมิตรข้าว เลยทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันดูคุ้มค่า แล้วพอเข้ามาทานเนี่ยด้วยรสชาติของน้ำแกงกะหรี่ที่ทานคำแรกจะรู้สึกว่ามันหวาน คำที่สองจะรู้สึกว่าเผ็ดร้อน พอทานไปเรื่อยๆจนคำสุดท้ายเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันหอมกรุ่นอยู่ในปาก ด้วยคอนเซปต์เนี้ยได้ทำให้ข้าวแกงกะหรี่ฮิโนยะเนี่ยก็เลยเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีเปิดอยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด สาขาที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีการขยายไปเรื่อยๆนะคะ ปัจจุบันเมืองไทยเปิดมาแล้ว สอง ปีนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด แปด สาขาค่ะ ที่สำคัญคือแบรนด์นี้เนี่ยเขามีการแข่งขันนะคะ แกงกะหรี่ระดับชาติที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ฮิโนยะเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ เนื่องจากข้าวแกงกะหรี่ฮิโนยะเนี่ยก็เป็นที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราให้ความสำคัญในเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแกงกะหรี่หรือก้อนกะหรี่ของเราเนี่ย import มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ส่วนวัตถุดิบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นซอสเครื่องปรุงผักหรือเนื้อสัตว์เราก็คัดสรรหลักๆ เราก็มี partner นะคะที่เราเป็นคู่ค้าอยู่อย่างเช่นบริษัท ซี พี ที่ เราใช้วัตถุดิบที่เป็นเนื้อสัตว์อยู่ ที่เราตัดสินใจเลือกเนื้อสัตว์ของ ซี พี เพราะว่าเรามั่นใจในขั้นตอนการผลิตนะคะ แล้วก็มาตรฐานของโรงงาน ซึ่งเราก็ มีการคุยกับทางผู้จัดจำหน่ายนะคะ ว่ามีมาตรฐานที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ที่สำคัญคือลูกค้าเราก็เป็นคนสมัยใหม่นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพของอาหารแล้วก็วัตถุดิบ ดังนั้นเราก็เลยให้ความสำคัญเลือกบริษัทที่เราเชื่อมั่นตรวจเช็คแล้วก็ตรวจสอบได้อะค่ะ ก็อย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะ เป็นเมนูที่ขายดีนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่ได้รับความนิยม มาดูตัวแรกเลยตัวนี้นะคะ จะเป็นข้าวแกงกะหรี่ฮิโนยะเคอรี่ที่เป็นไข่ดิบนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ได้รับรางวัลนะคะ แชมป์จากประเทศญี่ปุ่น ตัวนี้จะเป็นน้ำแกงกะหรี่หมูนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเป็นน้ำหมูหรือน้ำเนื้อก็ได้นะคะ แล้วก็ราดมิตรข้าวแล้วก็เป็นไข่ดิบนะคะ ซึ่งไข่ดิบของเราก็เป็นไข่พาสเจอร์ไรซ์สามารถทานดิบได้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ ก็อีกตัวหนึ่งที่ได้รับรางวัลเหมือนกันก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นข้าวแกงกะหรี่หมูทอดทงคัตสึนะคะ ตัวนี้จุดเด่นกรอบนอกนุ่มในนะคะ ทานเข้าไปแล้วก็รู้สึกละมุนลิ้นมากๆ เมนูที่สามตัวนี้จะเป็นข้าวแกงกะหรี่หมูผัดซอสนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายดีแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆนะคะแล้วก็วัตถุดิบเราใช้จาก ซี พี นะคะตัวหมูมันสไลด์แบบขนาดพอดีแล้วก็ทานง่ายแล้วก็ด้วยซอสที่ผัดแล้วก็ปรุงทำใหม่สดทุกวันตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ได้รับความนิยมเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขายดีเหมือนกันนะคะเป็นหมูสามชั้นนะคะโหตัวนี้คือตัวที่ฮอตฮิตเช่นกันนะคะก็เป็นตัวที่เราใช้วัตถุดิบจาก ซี พี เช่นกันนะคะตัวนี้ลูกค้านิยมมากเป็นข้าวแกงกะหรี่หมูสามชั้นเนื่องจากว่าคนไทยนะคะก็นิยมทานหมูสามชั้นนะคะแล้วก็ยิ่งทอดกรอบๆแล้วต้องบอกว่าทาง ซี พี เนี่ยก็มีการเขาเรียกว่า mix เครื่องเทศมาให้เราแล้วระดับหนึ่งนะคะพอมาทอดนะคะแล้วก็ราดด้วยน้ำแกงกะหรี่ก็เลยเป็นตัวที่เป็นที่นิยมแล้วก็ขายดีเช่นกัน จริงๆต้องบอกว่าข้าวแกงกะหรี่ของเราเนี่ยลูกค้าสามารถดีไซน์ได้เนาะจะเอาข้าวเยอะข้าวน้อยนะคะสามารถเลือกไซส์ เอส เอ็ม แอล ได้ขนาดเลือกไซส์แล้วเนี่ยจะลดข้าวเยอะเพิ่มข้าวก็ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำแกงกะหรี่เนี่ยเรามีสอง สองน้ำนะคะน้ำหมูกับน้ำเนื้อนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้แล้วก็ที่สำคัญน้ำแกงกะหรี่เพิ่มระดับความเผ็ดได้ระดับขั้นที่หนึ่งที่สองที่สามแต่แนะนำว่าไม่ควรเผ็ดเกินขั้นที่สามแล้วก็ที่สำคัญในการทานข้าวแกงกะหรี่ฮิโนยะตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของความอร่อยก็คือตัวนี้เลยจะเป็นตัวผักดอง ซึ่งลูกค้ามาเนี่ยคือไม่เคยทานถ้วยเดียวอะ่ะมีแต่ขอเพิ่มขอเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็น signature ของเรานะคะอยากให้ทานร่วมกันกับข้าวแกงกะหรี่จะอร่อยมากๆแล้วก็มันจะทำให้รู้สึกว่าการทานครั้งนั้นมันรู้สึกฟินนะคะมาดูเมนูต่อไปที่เป็นเมนูอาหารรองท้องอะนะคะส่วนตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวที่เป็น signature เลยนะคะเป็นหนวดปลาหมึกทอดตัวนี้อร่อยมากแล้วก็ขายดีมาก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุ้งนะคะเป็นกุ้งที่เด็กทานได้นะคะสองเมนูนี้คือเด็กทานได้แล้วก็ค่อนข้างขายดีเช่นกัน ในมาตรการที่สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะโอเคอันนี้ต้องบอกว่าเราให้ความสำคัญมากๆเพราะว่า ไม่ใช่แค่ลูกค้าอย่างเดียวเนาะก็เป็นพนักงานของเราด้วยนะคะพนักงานของเราทุกคนเนี่ยมีการตรวจโควิดแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้พนักงานของเราทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับวัคซีนเข็มแรกไปแล้วแล้วก็จะมีบางส่วนที่ประมาณครึ่งหนึ่งที่ได้รับเข็มที่สองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อาหารที่เป็นบริการส่งถึงบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวแกงกะหรี่นะคะเครื่องเคียงต่างๆนะคะจะถูกใส่ถุงพลาสติกผูกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ใส่ถุงอีกหนึ่งชั้นเมื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าไปถึงเมื่อส่งบ้านลูกค้าเนี่ยลูกค้าสามารถฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ข้างนอกได้แล้วก็เอาถุงแรกทิ้งนะคะแล้วก็เปิดจากถุงที่สองเพราะนั้นจะทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าอาหารทุกชนิดที่เรานำเสิร์ฟให้กับลูกค้านั้นปลอดภัย ฝากร้านฮิโนยะข้าวแกงกะหรี่ดีกรีแชมป์ไว้ไว้กับทุกท่านด้วยนะคะ และปัจจุบันตอนนี้นะคะ ร้านปิดนะคะ ยังสามารถสั่งทาน ไลน์ แอดของ Hinoya Curry Thai หรือจะเป็นในช่องทางแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Grab Food นะคะ Food Panda Line Man Gojek Robinhood นะคะ สามารถสั่งทานได้ตลอดนะคะ เรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าในทุกๆเดือนนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้เกิดความคุ้มค่า แล้วก็ความสนุกสนานในการทานฮิโนยะเคอรี่ค่ะ
ได้มาแล้วค่ะ ข้าวแกงกะหรี่อร่อยๆจากร้าน Hinoya Curry ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเขาการันตีความอร่อยจากดีกรีระดับแชมป์ค่ะ และที่สำคัญเนี่ยทางร้านนะคะเขาเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพค่ะ เขาใช้หมูสดอนามัยจากทาง ซี พี ค่ะ เพราะว่าเขามั่นใจในเรื่องของความสดสะอาดปลอดภัยค่ะ และยังยกระดับคุณภาพนะคะ ด้วยอาหารที่เลี้ยงเนี่ยดีมีประโยชน์ค่ะ และเสริมโปรไบโอติก ถ้าคุณผู้ชมอยากกินข้าวแกงกะหรี่สัญชาติญี่ปุ่นแท้ๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่ง Delivery ได้ตามช่องทางต่างๆได้เลยค่ะ
ไส้กรอก ซี พี ไม่ผสมแป้ง อร่อยไม่ต้องยั้ง
มาถึงอีกหนึ่งร้านค่ะ บอกเลยว่าถ้าเราพูดถึงไก่ย่างเนี่ยร้านนี้จะต้องขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของทุกคนอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นตำนานของไก่ย่างค่ะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเปิดมายาวนานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ โอ้โห ใกล้เคียงกับอายุแพรเลยค่ะ แต่ว่าร้านนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่ไก่ย่างนะคะทุกคน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ระวีรัตน์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ เจ้าของร้านนิตยาไก่ย่างค่ะ อ๋อ นิตยาไก่ย่างก็เปิดบริการเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พอนับถึงรวมปีนี้ก็น่าจะ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ ยี่สิบ สาขาค่ะ ความที่ตัวอานีเองขออนุญาตแทนว่าอานีนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่คนอีสาน แต่ว่ามีความรู้สึกว่ารักอาหารอีสานชอบอาหารอีสานจริงๆ เมื่อคิดที่จะทำธุรกิจอาหารขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง ก็นึกถึงไก่ย่างก่อน เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานไก่ย่างมากที่สุด แล้วก็ไก่ย่างของนิตยาเนี่ยค่ะ จะเป็นไก่ที่ไขมันน้อยหนังบางนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะการหมักเนี่ย หมักค้างคืนไว้หนึ่งคืนเพื่อให้เข้าถึงเนื้อ แล้วรุ่งเช้าส่งออกจากครัวกลาง ก็จะไปย่างใหม่ๆสดๆกันที่สาขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นไก่ย่างที่หนังบางนะคะ แล้วก็เนื้อเนื้อก็จะแห้งนะคะ แต่มีความฉ่ำอยู่ข้างใน เพราะนั้นเรียกว่าถ้ามานิตยาไก่ย่างก็คงจะพลาดไก่ย่างไม่ได้ นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากไก่ย่างที่เป็นตัว ตอนนี้ก็มาจะมาทำเป็นสะโพกไก่ย่างเกลือ แล้วรสชาติจะแตกต่างจากไก่ต้นตำรับ ย่างเกลือนี่เราหมักด้วยดอกเกลือ มีคุณประโยชน์มากแล้วก็มีความหวานเนี่ยจะติดอยู่ที่ปลายลิ้น แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเนี่ยถือว่าน้อยมาก เพื่อให้ได้รับสัมผัสของเนื้อสะโพกไก่ ซึ่งมีความสดมากนะคะ ตัวนี้ก็จะทานง่ายรสชาติจะกลมกล่อมเบาๆ เพราะฉะนั้นนอกจากสะโพกไก่ย่างเกลือแล้ว ก็คงจะต้องมาที่เป็นเมนูปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลา แล้วที่เนี่ยจะทานง่าย เพราะว่าจะเลาะก้างออกแล้วก็เป็นชิ้นง่ายแล้วก็สะดวกในการรับประทาน เมนูต่อมาก็คงจะต้องเป็นอันนี้ก็เป็นของโปรดส่วนตัวเลยนะคะ ก็จะทำเองค่ะน้ำพริกหนุ่มไส้อั่ว แคบหมูนะคะ แล้วก็ผักลวก นะคะ เมนูต่อมาก็คงปากเป็ด โอ้โห อันนี้ดีมากเลยนะคะ เป็นจานหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยสั่งทุกโต๊ะนะคะ เพราะว่าคุณภาพของปากเป็ดที่ติดเนื้อในปริมาณที่พอดี แล้วก็หมักให้ถึงเครื่องจะมีรสชาติที่เข้ารสมากๆนะคะ ต่อมาก็คงจะต้องพูดถึงตับหวาน ตัวตับเนี่ยเนื้อมันจะต้องเนียนนะคะ แล้วก็เรามาปรุงรสชาติ ให้มันมีความหอม เพราะนั้นจะไม่คาว ส่วนสำหรับอีกจานหนึ่งก็จะเป็นส้มตำที่อยากนำเสนอมากๆเลย คือตำหลวงพระบาง ส้มตำหลวงพระบางก็จะเป็นเส้นใหญ่ใช้ฝานบางๆ แล้วก็ด้วยรสชาติของน้ำส้มตำเขาอะค่ะ ก็จะแตกต่างจากส้มตำอื่นๆ อันนี้จะมีน้ำปลาร้าบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทานกับแคบหมูกับขนมจีน ต่อมาก็คงจะเป็นต้มแซ่บหมูเด้ง คุณภาพของวัตถุดิบจะเป็นตัวกำหนดรสชาติอาหารให้ดีหรือไม่ดีเนี่ยพื้นฐานมาจากวัตถุดิบที่ดีก่อน อันนี้ ซี พี ก็ตอบโจทย์นะคะ ในทุกๆตัวที่เราจะมาใช้ในทำอาหารของเราอะค่ะ โดยปกติแล้วการเลือกซัพพลายเออร์ที่จะเสนอของเข้ามาเนี่ยคุณอานีก็จะต้องคัดเลือกจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นเจ้าที่มีคุณภาพ แล้วก็มีปริมาณที่จะรองรับ เพราะว่าคุณอานีมี ยี่สิบ สาขา เราก็รู้สึกว่าเราได้หมูอนามัย เราได้ไก่ที่มีคุณภาพตามที่เราต้องการ เพราะว่าถ้าวัตถุดิบไม่ดีจริงไม่ได้เข้านิตยาไก่ย่างการันตีเลยค่ะ แล้วโดยเฉพาะร้านอาหารในช่วงนี้สาขาที่มีที่จอดรถเรียกว่ากว้างใหญ่หน่อยอย่างเช่นประชาชื่น หรือว่าจะเป็นสาขานั่งพระนั่งเกล้าหรือว่าเป็นสาขาปิ่นเกล้าหรือนวมินทร์ซึ่งจะมีอีกหลายๆสาขาโดยประมาณ แปด สาขานะคะ ก็จะปรับเป็น drive thru ซึ่งตัวอาหารเนี่ยค่ะ ลูกค้าที่ขับเข้ามาเนี่ยไม่เกิน สิบ นาทีได้ครบอาหารที่สั่ง แต่ถ้าอยากจะได้อาหารพิเศษที่เป็นหมายถึงว่าในบางครั้งที่ต้องมีการปรุงที่ใช้เวลามากเนี่ยเราก็จะมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่น้องๆอ่ะนะคะจะลงไปรับออเดอร์ถึงที่รถเพราะฉะนั้นมั่นใจเลยค่ะว่าสะดวกปลอดภัยไม่ต้องลงจากรถอันนี้ก็คือการปรับตัวอีกรูปแบบหนึ่งลูกค้าท่านที่ขับรถมาซื้อเองอ่ะนะคะแล้วซื้อกลับบ้าน นะคะก็จะมีโปรโมชั่นก็คือครบทุกสองร้อยบาทนะคะก็จะรับน้ำสมุนไพร หนึ่งขวดมูลค่าสามสิบบาทน้ำสมุนไพรอันนี้ทำเองต้มเองนะคะหอมมากออร์แกนิกแล้วก็หวานน้อยค่ะเหมาะกับสุขภาพจริงๆนะคะเพราะนั้นมากันเยอะๆนะคะ รับรองเรื่องความสะอาดความปลอดภัยนะคะแล้วก็ไม่ต้องลงจากรถและก็รวดเร็วอร่อยที่บ้านง่ายๆเลยค่ะ
พูดถึงร้านนิตยาไก่ย่างจะไม่พูดถึงเมนูไก่ย่างไม่ได้เลยค่ะนี่เลยเมนูไก่ย่างซึ่งเป็น signature ของร้านนี้นะคะบอกเลยว่ามากี่รอบก็ต้องสั่งค่ะแต่มีอีกหนึ่งเมนูหนึ่งที่แพรชอบมากๆเลยคือเมนูนี้ค่ะสะโพกไก่ย่างเกลือค่ะ ที่แพรชอบมากๆคือเขาเนี่ยใช้ส่วนของสะโพกค่ะทำให้มันไม่มีกระดูกเลยคุณผู้ชมดูสิคือกินง่ายมากๆค่ะอย่างจานนี้เนี่ยเขาเลือกใช้ไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี ค่ะเพราะว่าเขามั่นใจในเรื่องของความสดสะอาดปลอดภัยค่ะไก่ของ ซี พี เนี่ยเลี้ยงด้วยอาหารที่ดีมีประโยชน์เสริมโปรไบโอติกเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าไก่สูตรหมักดอกเกลือเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ และด้วยกรรมวิธีของทางร้านค่ะทำให้ตัวเนื้อไก่เนี่ยยังมีความฉ่ำมากๆเลยแต่ว่าตัวหนังเนี่ยเขาจะมีความแห้งแล้วก็กรอบค่ะยิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วโหลงตัวมากๆเลยถัดมานะคะเป็นปากเป็ดทอดค่ะและอย่างที่แพรบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพจริงๆค่ะอย่างเช่นปากเป็ดนะคะแล้วก็ตับหมูเนี่ยที่ทางร้านเนี่ยเลือกใช้วัตถุดิบจากทาง ซี พี ค่ะมั่นใจได้เลยว่าสดสะอาดปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ และอีกหนึ่งเมนูนะคะที่พลาดไม่ได้เลยเวลาเรามากินร้านอาหารไก่ย่างส้มตำค่ะคือต้มแซ่บนั่นเองกลิ่นหอมมากเลยแล้วอยากให้ดูหมูเด้งค่ะหมูเด้งที่ร้านนี้คือแบบชิ้นใหญ่มากนี่ ต้มแซ่บคือหอมเครื่องเทศมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่ารสชาติเนี่ยกลมกล่อมแล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไปด้วยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะกินอาหารอร่อยๆแบบแพรที่ร้านนิตยาไก่ย่างนะคะก็สามารถเข้าไปดูเมนูได้ในเว็บไซต์นิตยาไก่ย่างค่ะแล้วก็สามารถสั่ง Delivery ตรงจากทางร้านได้เลยหรือว่าจะผ่านแอปพลิเคชัน Delivery ทั้งหลายก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าใครอยากจะขับรถมาที่ร้านเนี่ยก็มาได้เช่นเดียวกันไม่ต้องลงจากรถด้วยเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขามีบริการ Drive Thru ค่ะ แพรได้เมนูอร่อยๆ กลับไปฝากคุณแม่ที่บ้านแล้วค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ